พาหนะไม่นั่ง
คือไม่ขี่รถ
คือไม่ขี่รถ
ขี่ฉันอาสนะเดียว
เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ
สี่ชันอาสนะเดียว
พระคุณเจ้าท่านจะขอ
คือมื้อเดียว
อ่าร่วมเดินจาริก
คือมือเดียว
ฉันหนเดียวแล้วก็จบ
ธุดงค์กับหลวงตานะครับเนาะ
ชันหนเดียวแล้วก็จบ
หลวงตาท่านก็ให้
ห้านอนไม่มีกฎไม่มีมุ้ง
ตั้ง อธิษฐานธุดงควัตรนะครับ
ห้านอนไม่มีกลดไม่มีมุ้ง
ไม่มีเต็นท์
ไม่มีเต็นท์
ไม่มีผ้าห่ม
ไม่มีผ้าห่ม
ไม่มีหมอน
ไม่มีหมอน
หก
หก
ครองไตรจีวร
ครองไตรจีวร
คือบริขารแปดอย่างนี้
คือบริขารบริขารแปดอย่าง
ถ้าข้าพเจ้ารักษาสัจจะอันนี้ไม่ได้
ถ้าข้าพเจ้ารักษาสัจอันนี้ไม่ได้
ขอให้มีอันเป็นไป
ขอให้มีเป็นไป
หนึ่ง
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 ขอให้รถชน
ขอรถชน
เดินตามถนนนั่น
เดินตามถนน
สองขอให้เสือกัด
สองขอให้เสือกัด
ถ้าไปอยู่ในป่าในภูในเขา
ถ้าไปอยู่ในป่าในภูในเขา
สาม
สาม
ขอให้หมากัด
ขอให้หมากัด
ถ้าเป็นหมาป่าก็ดี
จะเป็นหมาป่าก็ดี
หมาบ้านก็ดี
หมาบ้านก็ดี
สี่
สี่
ขอให้งูกัด
ขอให้งูกัด
ถ้าเป็นงูจงอางก็ดี
จะเป็นงูจงอางก็ดี
งูอะไรก็ตาม
งูอะไรก็ตาม
ขอให้กัดไปเลย
ขอให้กัดไปเลย
ห้า
ห้า
ขอให้ตะขาบกัด
ขอให้ตะขาบกัด
ถ้าข้าพเจ้ารักษาไม่ได้
ถ้าข้า ข้าพเจ้ารักษาไม่ได้
ถ้าข้าพเจ้ารักษาสัจจะนี้ไม่ได้
ถ้าข้าพเจ้ารักษาสัจจะนี้ไว้ได้
ขอให้บุญกุศล
ขอให้บุญกุศล
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ตั้งใจ
ตั้งใจ
ประพฤติปฏิบัติ
ประพฤติปฏิบัติ
จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
จงเกิดมีแก่ข้าพุทธเจ้า
หนึ่ง
หนึ่ง
ทานบารมี
ฐานะบารมี
สอง
สอง
ศีลบารมี
ศีลบารมี
สาม
สาม
เนคขมบารมี
เนคขมะบารมี
สี่
สี่
ปัญญาบารมี
ปัญญาบารมี
ห้า
ห้า
วิริยะบารมี
วิริยะบารมี
หก
หก
ขันติบารมี
ขันติบารมี
เจ็ด
เจ็ด
สัจจะบารมี
สัจจะบารมี
แปด
แปด
อธิฐานบารมี
อธิษฐานบารมี
เก้า
เก้า
เมตตาบารมี
เมตตาเมตตาบารมี
สิบ
สิบ
อุเบกขาบารมี
อุเบกขาบารมี
จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
สาธุ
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 นะครับพระคุณเจ้าท่านจะร่วมเดินกับหลวงตาบุญชื่นนะครับ เมื่อเช้านี้นะครับหลวงตาท่านก็ ดูว่ามีสตังค์ไหมมีใช้โทรศัพท์ไหมนะครับ
อันนี้ต่อหน้าพระพุทธรูป
แล้วก็หลวงตาท่านก็ให้อธิษฐาน
ต่อหน้าพระพุทธเจ้า แล้วก็ต่อหน้าญาติโยมที่มาในวันนี้ด้วย
ธุดงควัตรนะครับ
เขาเป็นสักขีพยาน
การเดินธุดงค์นะครับ
นะ สาธุ
สาธุครับ
ญาติโยมก็เป็นสักขีพยานด้วย พระพุทธเจ้า เป็นสักขีพยานด้วย
ครับ อ่ะนั่งนั่งเรียงแถวเลยนะครับเนาะไปตรงข้างหน้านู่นแหละครับพี่อ่าข้างหน้าเรียงแถวไปเลยนะครับเนาะ อ่ารอรับพรจากหลวงตาก่อนที่หลวงตาท่านจะเดินธุดงค์ นะครับหลวงตาท่านอ่า พาพระคุณเจ้านะครับที่ท่านจะเดินด้วยนะครับอธิษฐานธุดงค์เข้าวัดนะครับเมื่อกี้ นะครับ อ่าท่านจะร่วมเดินด้วยนะครับอ่าหลวงตาท่านก็ อ่า ดูว่ามีโทรศัพท์ไหมมีปัจจัยไหมถ้ามีหลวงตาก็ไม่ให้ใช้นะครับ อ่าถ้าจะดุธุดงค์กับหลวงตานะครับ ไม่มีโทรศัพท์ ไม่มีปัจจัยนะครับเนาะ แล้วก็ท่านก็เลย อ่า พาอธิษฐานธุดงควัตรนะครับเมื่อกี้นะครับ นะครับ ก็ ญาติธรรมที่ท่านรอส่งหลวงตาบุญชื่นนะครับ ครับขณะนี้ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนยามเช้าๆนะครับ เช้าของวัน ที่สิบเจ็ดนะครับเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับบรรยากาศเช้านี้นะครับหนาวมากเลยญาติธรรมครับ อากาศหนาวน้ำหมอกน้ำค้าง นี่นะครับดูครับ ยัง ญาติธรรมดูด้านหน้าผมนะครับนี่มองไปนี่ ท้องฟ้าขาวๆนี่ก็คือน้ำหมอกน้ำค้างนะครับ ครับตอนนี้ก็ เจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนะครับเนาะ เจ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดยังยังน้ำหมอกน้ำค้างก็ยังหนาแน่นอยู่ อสอบถามพี่น้องทาง หมู่บ้านนี้ท่านบอกว่าประมาณแปดโมงกว่าเก้าโมงนะครับถึงจะ หมอกถึงจะหายนะครับ นี่ก็จะแปดโมงแล้วนะครับเจ็ดโมงครึ่งแล้ว น้ำหมอกน้ำค้างก็ยังเยอะนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่ได้ถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเรารับชม ก่อนที่หลวงตาบุญชื่นท่านจะ จาริกธุดงค์ออกจากที่ ที่พักสงฆ์นะครับสำนักสงฆ์นะครับ อันนี้สำนักสงฆ์หรือที่พักสงฆ์พี่ สำนักสงฆ์เนาะขอบคุณครับผมสำนักสงฆ์นะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน ยังเป็นสำนักสงฆ์นะครับ นะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศยามเช้า นะครับ ตอนนี้หลวงตาท่านก็ได้เวลาแล้วนะครับ สาธุสาธุครับ พี่น้องท่านถวายย่าม นะครับก็สาธุอนุโมทนาบุญกับท่านนะครับเนาะ นี่ก็ลูกเล็กเด็กแดงที่มารอ เอ่อมาตักบาตรเช้ากับพ่อแม่แล้วก็รอรับพรจากหลวงตานะครับ อ่าเตรียมยกน้ำด้วยนะพี่นะ อ่ายกน้ำไว้ก่อนนะครับ
ถวายถวายยกขึ้นเลยนะครับยกขึ้นเลย
ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศตอนเช้านะครับ ไม่ใช่หนาวน้อยๆหนาวมากเลย นะครับ ของคุณแม่จับน้ำไว้นะครับหลวงตามาจับน้ำไว้เด้อไม่ต้องยกก็ได้มันหนักนะจับไว้เออจับทั้งสองแพ็คเลยนะครับ อ่าแบบนั้นแหละครับ จับสองแพ็คเลยนะครับ อ่ะ เตรียมยกน้ำนะพี่นะเตรียมยกน้ำเด้อหลวงตามาถึงยกน้ำ นะครับ อากาศหนาวมากครับพี่ผู้ชมจับไว้ก่อนนะครับจับยกยกถวายครับผม
เวลาถวายแล้วยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นนี่ถวายไหมจับเลยจับเลย
ครับสวัสดีธรรมทุกคนทุกท่านยามเช้านะครับเมฆหมอก หนานะครับเนาะเช้านี้นะครับ คนคนแก่หนาวอยู่ป่ะ
หนาวครับหนาว
อืมแต่อาจารย์บอกว่าคนแก่ยิ่งหนาวครับ เขาบอกว่าเขาบอกว่าคนแก่ไม่หนาว เด็กจะหนาวกว่าคนแก่ เออแต่อาจารย์บอกว่าคนแก่ยิ่งหนาวครับเลือดน้อยแล้วว่างั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่ได้ถ่ายทอดให้ญาติธรรม ได้รับชมนะครับเนาะยามเช้าๆก่อนที่หลวงตาท่านจะจาริกธุดงค์ ออกจากวัดนะครับเนาะ ที่พักสงฆ์นะครับแม่เตี๋ยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศยามเช้าๆ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ